ชั่นล่าสุดทั้งสองเครื่อง 18.2.1 เวอร์ชันต้องเป็นล่าสุดทั้งสองเครื่อง เครื่องเก่าเป็นรุ่นอะไร
รุ่นเก่ามันเป็น iPhone 7มันไม่ได้มันได้ iPhone 5
ไม่งั้นต้องใส่ iCloud ลงพี่ต้อง
อ๋อต้องโหลดใหม่แอปโหลดใหม่หมดเลย
ก็ ที่ล้างเครื่องเครื่องใหม่เป็นรุ่น
รุ่น 11
11ที่ล้างเครื่องเสร็จแล้วพอ activate ค่ะมันก็จะเริ่มใส่ Apple มันก็จะดึงข้อมูลไปแต่จริงๆแอปมันก็จะมาอยู่ แอปถ้า backup ลง iCloud ไว้ใช่ไหม
ใช่
แอปมันก็จะมาอยู่แล้วเรา activate ตั้งแต่ตอนต้นต้องเริ่มต้น คือล้างเครื่องให้เป็นเครื่องเปล่าขึ้นหน้าสวัสดีอะ พอขึ้นหน้าสวัสดีเราก็จะเลือกประเทศไทย activate แล้วก็ใส่ Apple ID ตั้งแต่ตอนนั้น
มันจะมาแอปมาด้วยอะ
ใช่ค่ะแต่ต้องใช้เวลา แต่ถ้าที่แบบ activate เครื่องเสร็จจนไปถึงหน้า setting โดยที่ไปแตะที่หลังนั้นไม่มา
อย่างเช่นค่าใช้จ่ายนี้ค่าใช้จ่ายอยู่3,825 บาทก็ประกัน3 เดือนจ่าย
มันไม่มี Wi-Fi ต้องใช้ Wi-Fi ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยปกติ
เฮ้ย อืม ไป เปลี่ยนแบต อืม อืม ผมบ้าง วันนี้มาทำอะไรคะ
เปลี่ยนแบต มือถือ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรถึงไม่เอา iPhone 16
เพราะว่ากล้องไม่สวย
<laughs> ลองถ่ายของพี่แล้วใช่ไหม
รอ 17แล้วกัน
iPhone 13 กล้องสวยกว่า จริง ๆ รูปทุกรูปที่
13 Pro Max นะ
เออ รูปทุกรูปที่ไอซ์ถ่ายเราสองคนคือใช้กล้องเขาหมดเลยนะ โทรศัพท์พี่ไม่ได้เรื่องเลย กล้องไม่ได้ ไม่ได้เลย iPhone 16 Pro Max คือไม่ได้
อยากกินสตรอเบอรี่อีกไหมวันนี้
ไม่อะแต่อยากกินเนาะ อยากกินเหรอ
ไม่ค่ะถามดู
เอาไป อืม อุ้ยผมเขาอยากทรงเหรอเบบี
นะ
ก็หล่อดี
เปลี่ยนฟิลเตอร์ได้ไหมล่ะ
ฟิลเตอร์ไหนก็ฟิลเตอร์เดิม <laughs> ฟิลเตอร์นี้ยังไงอะหล่อมาก
เกลียดไหมล่ะ
ครับ ตอนนี้ยาพ่น ยาพ่น แล้วก็น้ำอุ่น
รินสนใจโปรเจกต์ของคุณเมฆนะคะ
มีก่อนเลยคำ